สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับ วันนี้นะครับเปิดฉากมาอยู่ location เรือนชากาแฟที่เดิมนะครับ เพิ่มเติมคือรอมันนานมากนะครับวันนี้ไม่มีเรือหนักมาให้เห็นเลย ที่เห็นมาอยู่เบื้องหน้านั้นน่าจะเป็นเรือเบาครับ เนื่องจากภารกิจที่เห็นนะครับ เรือที่มานั้นลำสูงจากผิวน้ำขึ้นไปนั่นเองครับผมเอาละครับวันนี้นะทำไมผมถึงออกคลิปมาเย็นนะครับอันเนื่องมาจากผมวันนี้ถือว่า ก่อนที่จะมาทำเป็นคลิปสำเร็จผมได้อ่านคอมเมนต์นะครับ แล้วก็คอยตอบคำถามคอมเมนต์ของพวกพี่ๆผู้ชมทุกๆท่านนะครับแล้วก็จะได้ดูว่าพวกพี่ๆต้องการอะไรกันบ้างนะครับผมเพื่อที่จะนำมานำเสนอในรายการนะครับ ก็กินเวลาเวลาไปนานมากนะครับบวกกับวันนี้กับเรือนะครับ ก็คอยกันนานเลยนะกว่าจะมานะครับ ตอนนี้นะครับที่เห็นมากำลังจะมุ่งหน้าลอด สู่สะพานปรีดีธำรงมาแล้วนะ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะ ทุกอย่างนะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะพยายามมาตอบท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วงนี้ เวลาที่ว่างก็จะรีบมาอ่านรีบมาดูนะครับภารกิจในแต่ละวันต้องดำเนินต่อไปนะครับผมแต่คิดถึงท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคิดถึง มิตรรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ ก็อยากจะสรรสร้างผลงานแบบนี้เรื่อยๆออกไปนะครับ รอจนกว่าฤดูน้ำหลากจะมานะคลิปก่อนเราได้เห็นเรือโยงหน้าสองลำโอ้ทำให้หายคิดถึงกันไปทีนึงแล้วนะครับแล้วผมก็นั่งเฝ้าครับนั่งคอยไปครับวันนี้ตบยุงก็แล้วอะไรก็แล้วคุยกับปลาคุยกับนกไม่มีไม่มีเรือหนักไม้เห็นเลยตอนเช้ามาชุดหนึ่งไม่ทันนะถ่ายไม่ทัน เช้านี้เห็นมีชุดหนึ่งนะครับแล้วก็รับปากกับท่านผู้ชมไว้นะว่าจะตามเรือทรายชุดหนึ่งให้นะครับที่มันออกรูปทรงมันสวยๆ เห็นเมื่อเช้าด้วยนะครับถ่ายไม่ทันครับยังไงเดี๋ยวจะจะต้องตามให้อีกทีนึงนะครับ เอาวันนี้ครับดูดูมาหลุดออกมาจากตรงสะพานแล้วนะโอ้ท่านผู้ชมครับ มาเป็นเรือเบานะแต่ มันวิ่งเร็วนะนี่ อันนี้นะครับดูจากตรงหน้าของเรือโป๊ะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ลากน้ำมาเลยนะนี่ โอ้แล้วสีสวยด้วยนะวันนี้นะดูครับตัดมาแบบนี้นะสีเรือสวยนะเอ่อพี่ๆกัปตันพี่ๆเรือนะครับที่เขาที่เป็นเจ้าของเรือนะครับบางทีนะพอเขาไม่มีภารกิจนะครับอันนี้ผมเห็นนะสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยเขาทาสีเรือเขาทำความสะอาดเช็ดขัดนะครับรักเรือมาก พวกพี่ๆแต่ละท่านรักเรือของตัวเองมากนะครับดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะใหม่เอี่ยมอยู่เสมอโอ้โหดูครับพูดไปแล้วนี่ลำนี้นี่โอ้โหผมบอกตรงดูมันลากขึ้นนะครับดูนะข้างหลังอ่ะที่เป็นเรือโป๊ะโต้คลื่นเห็นไหมครับท่านผู้ชมออกมาจากตรงหัวเรือโป๊ะ คลื่นน้ำแบบอย่างเงี้ยแสดงว่าโยงหน้าลำนี้นะโอ้ดูเสียง ฟังครับท่านผู้ชมฟังดูครับ สัมผัสเองฟังเอง สุดยอดไหม อืมแล้วสีสวยด้วยนะเรี่ยวแรงดีเหลือเกินนะครับนี่ส่งคันเร่งมาไม่มีหยุดเลยนะ ซัดมาแบบลากมายาวๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นตอนเทโค้งตรงหน้าวิหารของหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงอ้าวส่งท้ายไปไหนแล้วนี่ มีมีส่งท้ายมาด้วยอ๋อนี่ครับนี่ครับนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนะ นี่ เอาโหนี่ครับชัดๆแล้วนี่อุ้ย ท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรือเบานะแต่โยงหน้านี่คือลำใหญ่นะแล้วส่งท้ายก็ก็ลำใหญ่ด้วยนะโอ้ชุดนี้ แน่นอนเลยครับเอแต่ท่านผู้ชม คิดไหมครับตอนตอนไปนะตอนขาล่องขึ้นไปเข้าไปสี่สี่ช่วงเรือโป๊นะกลับมามีสองเอง <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าแต่ว่าแรงนะนี่ เขาลากเร็วมากนะครับเนี่ย เอ่อเรือโป๊นี่อืมถ้าเป็นแบบนี้นะบางทีเขาก็ใส่น้ำลงไปนะอย่างที่ผมบอกนะใส่น้ำลงไปในเรือโป๊ด้วยนะครับเพื่อให้มันมีน้ำหนักหน่อยนะครับมันจะได้ไม่แถน้ำง่ายนะมันเหมือนจะเหินน้ำนะครับเลยต้องถ่วงน้ำหนักด้วยน้ำลงไปในเรือโป๊อีกทีนะครับ นี่ตอนนี้พูดมานี่ครับเห็นวิหารของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงแล้วนะ โอ้วันนี้เร็วนะเนี่ยเขาลากเร็วมากนะครับ แสดงว่าเครื่องยนต์เขา ห้าร้อยหกร้อยแรงม้านี่ หกร้อยซีซี ห้าร้อย หกร้อยซีซีนะครับโอ้โหรีดกันออกมากี่แรงม้าวิ่งกันขนาดนี้นะเสียงเสียงส่งยาวๆเลยนะครับนี่ สวยนะ โค้งนี้สวยนะผมบอกตรงๆแล้วก็นี่นะครับท่านผู้ชมพอผมแพนมาตรงนี้นะเห็นไหมครับวันนี้สีน้ำอ่ะมันเปลี่ยนไป อย่างที่ผมบอกเมื่อวานด้วยนะที่อยุธยาเรามีฝนตกมาประมาณสักสามวันได้นะ แล้วสีน้ำตรงนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ แต่เมื่อวานพี่เขามีคนหนึ่งเขามาบอกแล้วนะครับคอมเมนต์บอกว่าที่เขาใช้เรือโยงสองลำเพราะว่างานมันรีบครับตอนแรกผมนึกว่าน้ำมันเยอะ <laughs> พี่เขาเลยใช้เรือโยงสองลำนะ แต่ มีพี่ๆที่อยู่เรือเขาบอกมาว่างานเขารีบนะครับเขาเลยจัดโยงหน้าไปสองลำเลยนี่ครับ ทิ้งโค้งไปตรงนี้นะโค้งตรงนี้สวยนะครับบรรยากาศแบบนี้นะท่านผู้ชม location นี้ถ้าอยากจะสัมผัสอยากจะเห็นนะแล้วขึ้นต้นรายการมาผมมีกาแฟกับเค้กกล้วยหอมวางไว้เห็นไหมครับอ่านั่นเป็นของเรือนชากาแฟนะครับที่อยู่ที่วัดเกาะแก้วนะ พี่ๆเขาวันนี้ก็จัดมาให้ผมอีกหนึ่งชุดนะครับผมก็เลยถ่ายมุมนี้เลยให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าความสวยงามเป็นเช่นไรนะถ้าเรามองจากมุมนี้นะ ขอให้ท่านผู้ชมมามาทำบุญครับมาไหว้หลวงพ่อทันใจที่วัดเกาะแก้วด้วยนะครับแล้วเดินมาข้างหลังอ่ะ จะมีริมน้ำแบบนี้นะครับแล้วมีอ่าเป็นเหมือนเรือนชากาแฟนะเป็นเรือนเรือนไม้ด้วยนะครับ ไม้ท่านผู้ชมได้นั่งพักผ่อน แล้วชมวิวแบบนี้นะครับ location นี้ไปกับผมเบื้องหน้าเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับอธิษฐานจิตจากตรงนี้ส่งถึงหลวงพ่อก็ได้นะครับได้บุญได้กุศลเหมือนกันนะครับแล้วท่านก็ค่อยเดินทางไปที่วัดหลวงพ่อโตต่อนะครับเส้นทางเดียวกันครับตอนนี้พูดไป น่าจะ หลุดพ้นโค้งโดยสวัสดิภาพแล้วนะแถน้ำไปเลยนะเมื่อกี้นะเพราะโยงหน้าเขาแรงอ่ะ พอเครื่องมันแรงนะครับตัวโยงหน้ามันแรงอ่ะมันดึงมันดึงทีเดียวอ่ะท่านผู้ชมเข้าไปเลยนะดูเลยครับ เรียบร้อยนะ ผ่าน location แบบนี้นะสวยไหม ผมยอมรับนะสวยนะครับแล้วถ้าท่านอยู่ที่วัดพนัญเชิงนะครับอ่าอยู่ตรงหน้าวิหารท่านมองมาก็ยังจะเห็นตรงซุ้มเรือนชากาแฟที่อยู่ที่วัดเกาะแก้วนี้นะครับมันเป็นสอง location นะมันเป็นสองมุมมองแล้วแต่ว่าท่านจะชอบไปสัมผัสอย่างไหนนะครับน่าจะจบแล้วเนาะ อ้าว เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนครับอะไรแวบๆเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะจบกันตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ดูครับ ลงมา ที่กำลังจะลงมาตรงนี้นะท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าเขาเป็นใครนะครับ นี่นะครับ เห็นกันชัดๆแบบนี้ถ้าจากถ้าถ้าถามผมผมผมตอบได้คำเดียวครับ แน่นอนครับ เขากลับมาอีกแล้วนี่แต่มาคู่ลำกับกับเรือไม้คลาสสิกนะยุคเก้าสิบที่แก่แต่เก่านะถึงเก่าแต่ก็แรงนะครับไปคู่ลำกันเนี่ยภารกิจนี้เขาจะไปไหนครับอันนี้จำได้ไหมเอ่ยนี่เรือใคร อันนี้เรือคุณลุงในตำนานนะครับวันนี้ผมเจอเรือคุณลุงอีกแล้วนะโอ้โหดูเสียง เสียงของเรือคุณลุงเป็นเอกลักษณ์นะ เสียงเป็นเอกลักษณ์ผม ผมไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเบอร์อะไรนะครับ ผมจำกันได้อยู่แล้วนะครับ น้ำเสียงของเครื่องยนต์นะแล้วก็รูปทรงองค์เอวของเรือสีสันสวยงามครับดูเป็นไงนี่เอ๊แต่เขาเขาจะไปไหนกันนะครับ ผมก็ผมก็เฝ้าติดตามนะครับวันนี้ก็ได้เจอเรือคุณลุงอีกนะก็ดีใจนะครับ อ่าทุกอย่างเวลาตอนเห็นเห็นทุกครั้งดีใจทุกครั้งนะพอไปดูตรงท่าตรงวัดพนัญเชิงบางทีเรือไม่ได้จอดอยู่ตรงท่านั้นนะครับผมก็คอยนึกนะว่าเอ๊ะจะไปไหนนะจะได้เจอกันอีกไหมนะครับแต่ดูจาก เรือที่ล่องขึ้นไปนะไปคู่ลำกันแบบนี้ผมว่าต้องมีภารกิจอยู่ข้างหน้าแน่ล่องขึ้นไปป่าสักน่าจะได้ขน อะไรหนักๆลงมาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันยังไงอ่ะแต่ผมก็จะติดตามครับยังไม่เห็นเรือลำนี้ขึ้นมาเป็นโยงหน้าเลยนะเคยเห็นแต่เป็นต่งท้ายนะครับแล้วก็ได้เห็นตอนลองเครื่องอะไร ตามกันมา ผมว่านะตามกันมาเนี่ยเราตามกันมา จะครึ่งค่อนปีแล้วนะหลายเดือนแล้วนะครับทุกครั้งที่นึกถึงนะ แล้วก็ผมก็จะต้องได้เจอภาพนะครับของเรือลำนี้นะครับ อะไรที่ผมนึกเนี่ยเออขอเธออะไรเงี้ยอยู่ไหนอะไรเงี้ยก็ได้เห็นกันนะ ผมว่าถูกชะตาช่องต้องกันแล้วนะครับไงเดี๋ยวต้องต้องคอยติดตามนะครับว่าอ่าจะลงมาเมื่อไหร่นะอันนี้เขาล่องขึ้นไปทางป่าสักนะครับน่าจะขึ้นไปทางนครหลวงนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปรับสินค้าแล้วลงมาหรือเปล่านะครับถ้าเป็นโยงหน้ามาเนี่ยโอ้โหได้เห็นพละกำลังกันแน่นอนครับผม อยากจะรู้เหลือเกิน ถ้าเป็นโยงหน้าแล้วจะมีพละกำลังสักแค่ไหนนะ ผมเมื่อก่อนนี่ก็หึมเหนือน่านน้ำนะครับ แล้วต่อไปจะเป็นเช่นไรนะติดตามนะครับติดตามท่านผู้ชมติดตามกันต่อไปกับผมแล้วกันผมก็ ก็ส่งส่งตรงนี้นะครับเพราะว่าเบื้องหน้านั้นเราคอยลุ้นกัน รอวันที่เขากลับมาแล้วผมถ่ายได้นะ เดี๋ยวจังหวะถ้าเกิดถ้าเกิดจังหวะกลับมาให้มาเจอกันนะแสดงว่าโอ้โหเราสื่อสารกันได้นะครับผมโอ้ดีใจวันนี้ประทับใจครับดู ลิฟต์สุดขอบตาแล้ว น่าจะส่งภารกิจนี้ตรงนี้นะครับ ช่วงท้ายของรายการปูพระเครื่องนะครับ กราบอาราธนาคุณพระเดชพระคุณนะครับคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุ้มครองปกปักรักษาผู้พี่นักเดินเรือทุกๆท่านนะครับเดินทางทำภารกิจปลอดภัยครับสวัสดีครับ